สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ออกอากาศวันที่ 9 นะคะ เมษายนซึ่งก็น่าจะเป็นสัปดาห์ ที่เกี่ยวกับก่อนวันสงกรานต์เรียกว่าวันนี้วันสุดท้ายเพราะว่าอาทิตย์หน้านะคะวันจันทร์ที่ 15 และอังคารที่ 16 เมษายนนั้นก็เป็น long weekend นะคะ รัฐบาลประกาศหยุดยาวทำให้รายการของเราจะไม่ได้ on air ในช่วง สงกรานต์จะกลับมาอีกทีก็คือเป็นหลังสงกรานต์แล้ววันนี้ก็เลยถือโอกาสวันนี้ขอตอบคำถามสำหรับผู้ที่ฟังรายการเลียบพระนคร แล้วก็มีความสนใจนะคะให้กระแสตอบรับกลับมามีคอมเมนต์กลับเข้ามาใน น่าจะเป็น Facebook นะคะไม่แน่ใจเพราะว่าทางสถานีหรือทางผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยส่ง คอมเมนต์ความคิดเห็นนี้เข้ามาจากคุณที่ใช้ ชื่อหรือเพจของตัวเองว่า @THEEMNW1557 เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะคะถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับแอดคุณ TMNW1557 ที่มีคอมเมนต์เข้ามาขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะแล้วค่อยตอบ ประเด็นที่ท่านแสดงความคิดเห็นมาให้คำถามมา แอดมินช่วยพูดเรื่องที่เขมรจะขอขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์และประเพณีการแต่งงานของชาวเขมร ที่สงสัย เขมรการแต่งงานก็มีอยู่ทั่วไป ผมคิดว่า เขมรจะแอบสอดไส้ชุดไทยสบายเข้าไปด้วย โดยอ้างว่าเป็นชุดของเจ้าสาวที่ใส่ เขมรเคยทำแบบนี้สำเร็จมาแล้วในการขึ้นทะเบียนของโบกตอ แต่ได้แนบการต่อสู้แบบกุนแคแมเข้าไปด้วย ดังนั้น จึงอยากให้แอดมินช่วยพูด ในหลายๆภาคส่วน เพื่อจะได้รู้ทันเขมร อันนี้เป็นข้อความที่อยู่ในคอมเมนต์นะคะที่ส่งเข้ามาน่าสนใจทีเดียวนะคะมีหลายๆประเด็นอยู่ในคอมเมนต์นี้ ขอบคุณมากที่ท่านมี ความคิดเห็นเข้ามาทำให้ผู้จัดเนี่ย มีกำลังใจในการที่จะไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมมาตอบท่านนะคะ มีอีกคอมเมนต์หนึ่งด้วยนะคะไม่ได้มีคอมเมนต์เดียวคอมเมนต์ต่อไปเนี่ยได้พูดคำถามต่อไปถึงเกี่ยวกับมวยไทยค่ะ คำถามของทางผู้ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามาว่ามวยไทยได้ขึ้นทะเบียนแล้วหรือ อันนี้เป็นคำถามนะคะสงกรานต์อีกคำถามหนึ่งนะคะสงกรานต์ไม่ได้ ไม่ได้พูดถึงการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ในสมัยแรกคงไม่มีการสาดน้ำและเชื่อว่าการเล่นสาดน้ำเกิดขึ้น ในสยาม ก่อนที่อื่นๆอันนี้เป็นความคิดเห็นของผู้ฟังนะคะ ก็มีหลายประเด็นทีเดียว 2-3 ประเด็นที่อยู่ใน ความคิดเห็นนี้ ประเด็นแรกคงเกี่ยวกับวันสงกรานต์ซึ่งก็ใกล้จะถึงเทศกาลสงกรานต์ในสัปดาห์หน้าแล้ว อีก 2-3 ประเด็นก็คือเรื่องของมวยไทย หรือการขึ้นทะเบียนมรดกโลกของโบกตของเขมรเปรียบเทียบให้คอมเมนต์แสดงความเห็นในเรื่องนี้แล้วก็ประเด็นสำคัญเลยที่เอ่ยขึ้นมาก็คือการขึ้นทะเบียนประเพณีสงกรานต์และก็พิธีแต่งงาน นะคะซึ่งมันเป็น2เรื่องนะคะ ขึ้นทะเบียนขอเขมรขอขึ้นทะเบียนพิธีสงกรานต์ก็ประเด็นหนึ่งแล้วก็พิธีแต่งงานนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งคือน่าสนใจทุกเรื่องเลยก็ 2-3 เรื่องที่อยู่ในคำถามนี้คงตอบวันนี้ไม่หมดนะคะ แล้วก็จะมาขยายความเพิ่มเติมต่อตอบในหลังสงกรานต์ต่อไปในรายการของเราเลียบพระนครนะคะ ต้องเรียนผู้ฟังทุกท่านก่อนนะคะว่าผู้จัดไม่ได้จบมาทางด้านโบราณคดี หรือประวัติศาสตร์โดยตรงนะคะ ผู้จัดเองนั้นจบมาทางด้านศิลปะและการออกแบบพื้นฐานนั้นมีความสนใจ ในระดับปริญญาตรีนั้นสนใจเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะและก็เรื่องของการออกแบบอุตสาหกรรมศิลป์ แล้วก็มาเรียนปริญญาโทปริญญาเอกต่อในทางด้าน การออกแบบดังนั้น เรื่องของประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ผู้จัดสนใจเป็นการส่วนตัวนะคะแล้วก็ทำให้เกิดรายการเลียบพระนคร ในรายการนี้มายาวนาน เรียนว่า สิ่งที่มาตอบท่านหรือมาพูดคุยนั้นเป็นการค้นคว้าเพิ่มเติมส่วนตัวของผู้จัดเองนะคะผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยเป็นหลายๆเรื่องเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้จัด แล้วก็บางเรื่องผู้จัดเองก็ไม่สามารถจะพูดลึกซึ้งเพราะมันอาจจะไปเกี่ยวเนื่องกับประเด็น ซับซ้อนทางการเมืองเดี๋ยวมันจะเป็นความขัดแย้งทางการเมืองด้วยเนื่องจากรายการเลียบพระนครนั้นจัดผ่าน สถาบันการศึกษานะคะภายใต้การดูแลของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครดังนั้นการจัดหรือการพูดคุยในรายการจึงต้องระมัดระวังคำพูดหรือการแสดงความคิดเห็นบางเรื่องผู้จัดอาจจะพูดตรงๆไม่ได้นะคะแต่ก็จะพยายามนะคะพยายามที่จะอธิบายให้ท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้น ขอตอบประเด็นแรกก่อนนะคะเรื่องของวันสงกรานต์ ถ้าท่านย้อนไปฟัง รายการเลียบพระนครที่ผ่านมาผู้จัดได้พูดคุยไปแล้วเรื่องของการสาดน้ำการสาดน้ำนั้นเนี่ยมาเกิดขึ้นภายหลังนะคะผู้จัดเองพยายามค้นคว้าอยู่ว่าช่วงเวลาที่การสาดน้ำหมายถึงสาดน้ำคำว่าสาดน้ำเนี่ยหมายถึง splash นะคะในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า splash คือการสาดออกไปหรือ splash น้ำออกไปอย่างเร็วอย่างแรง พอสมควรในระดับหนึ่งที่เราเรียกว่า splash ก็คือการสาดน้ำผู้อื่น ไปยังบุคคลอื่น แต่ถ้าเป็นการรดน้ำนะคะเป็นการพอน้ำลงไปหรือเทน้ำลงไปนั้นเรียกว่าการรดน้ำซึ่งมันลักษณะของพิธีหรือประเพณี สองอันนี้ต่างกันนะคะ ผู้จัดได้อธิบายค่อนข้างละเอียดไปแล้วในคราวที่แล้วขอเท้าความสักนิดนึงถ้าท่านไม่ได้ฟังท่านจะได้เข้าใจแล้วก็ต่อเนื่องกับการตอบคำถามวันนี้การสรงน้ำหรือการเทน้ำสรงน้ำพระสรงน้ำกระดูกอัฐิผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วหรือว่าสรงน้ำใน คล้ายๆกับการ เทน้ำลงไปเนี่ยมันเป็นลักษณะของพิธีที่เราได้รับวัฒนธรรมนี้สืบเนื่องมาจากพิธีทางพราหมณ์นะคะ การสรงน้ำการรดน้ำเนี่ยผู้ใหญ่มันต่อเนื่องมาถึงการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ผู้อาวุโสที่เราเคารพนับถือ ส่วนการสาดน้ำนั้นน่าจะเกิดจากคนวัยหนุ่มสาวนะคะซึ่งอยากจะเล่นสนุกสนานแล้วก็ รดน้ำ แรกๆเนี่ย นะคะการสาดน้ำแรกๆเนี่ยไม่ได้สาดรุนแรงเหมือนสมัยนี้นะคะเป็นการรดน้ำจาก ฝ่ามือลำตัวแล้วก็ที่ไหล่สูงสุดก็คือขอรดน้ำที่ไหล่นะคะเช่นหนุ่มสาวเนี่ยเขาอยากจะเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์กันเชื่อมโยงกันโดยใช้ประเพณีวัฒนธรรมเชื่อมเป็นตัวเชื่อมเนี่ยเขาก็จะเข้าไปขอรดน้ำหน่อยนะครับขอรดน้ำหน่อยนะคะนะเจ้านะทางเหนือนะคะรดน้ำหน่อย นะคะอะไรเงี้ยก็จะลดที่ไหล่จะไม่ลดที่ศีรษะนะคะ เราแรกๆเนี่ยการ รดน้ำสาดน้ำของวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยเขาจะ ลดกันที่ไหล่ลงไป เราจะไม่มีการมาลาดจากศีรษะลงไปซึ่งเป็นของสูงนะคะเราคนไทยเราถือวัฒนธรรมไทยเราถือว่าศีรษะเป็นของสูงดังนั้นไอการสาดน้ำมันน่าจะเกิดมาช่วงวัยหรือ ช่วงเวลาสมัยใหม่แล้วนะคะคือสนุกสนานและเริ่มของการสนุกสนานสาดกันเสร็จก็มีการปะแป้งสมัยก่อนก็มีการปะแป้งนะคะแต่ปะกันเบาๆนะคะถ้าเป็นผู้ใหญ่จะขอปะแป้งที่มือที่แขนแต่ถ้าเป็นวัยเดียวกันวัยรุ่นก็อาจจะปะที่แก้มอะไรเงี้ยถือโอกาส <laughs> ถือเป็นการถือโอกาสของหนุ่มๆสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นมา ต่อเนื่องมาในภายหลัง หลังๆนี้นะคะต้องเข้าใจว่าประเพณีและวัฒนธรรมนั้นมีการคลี่คลายนะคะมีการขยับขยาย ก็จากการสืบค้นไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็การสาดน้ำอาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้ไม่มีการยืนยันนะคะเพราะว่าเพียงแต่ว่าเป็นที่รู้จักอันนี้เรายอมรับว่าต่างชาติรู้จักแล้วก็สนใจสนุกสนานประเพณีสาดน้ำอันสนุกสนานของเราเนี่ยเริ่มต้นจากประเทศไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียก็ว่าได้อันนี้ยืนยันได้เพราะว่า สงกรานต์ก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกนะคะ เรียกว่าเป็น Popular Festival เลยนะในทั่วโลกเนี่ยถ้าจะมาเที่ยวเมืองไทยก็ต้องมาเทศกาลสงกรานต์เทศกาล สำคัญสำคัญอื่นๆนะคะอย่างภาคต่างๆเนี่ยก็จะมีบั้งไฟพญานาคมีอะไรต่ออะไรอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ทีนี้เราย้อนกลับมาเรื่องสงกรานต์ก่อนนะคะพอต่างชาติเข้ามาเที่ยวแล้วรู้สึกสนุกสนานแล้วก็มีการคลี่คลายมากขึ้นนะคะการสาดก็รุนแรงขึ้นมีอุปกรณ์เพิ่มเติมมากขึ้นเช่นปืนฉีดน้ำอะไรต่างๆปืนอัดแรงดันอะไรต่ออะไรเนี่ยก็เกิดขึ้นในยุคหลังๆทั้งสิ้น คิดว่านะคะเดี๋ยวจะไปสืบไปยืนยันทางหลักฐานทางประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังจากเรามีการ เขาเรียกว่า คณะราษฎรได้ทำการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยนะคะเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทยจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ระบอบกษัตริย์เนี่ยนะคะมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเราก็ให้ ประชาธิปไตยหรือให้ความ เสมอภาคกันในเรื่องของประชาชนทั่วไปในการที่จะเล่นน้ำสาดน้ำเพราะสมัยก่อนเนี่ยนะคะถ้าย้อนอดีตไปเนี่ย ประเพณี วันสงกรานต์เนี่ยนะคะจะมีขึ้นเฉพาะในราชสำนักเท่านั้น อันนี้ผู้จัดพูดคุยไปแล้วนะคะเมื่อคราวก่อนเกิดขึ้นจากในราชสำนักเท่านั้น ตามประเพณีพราหมณ์นะคะเรารับเอาพราหมณ์มาจากอินเดีย จากอินเดียก็ขยับปรับเปลี่ยนเข้ามาสู่วัฒนธรรมไทยพุทธกับพราหมณ์ก็ ตีคู่กันมาในราชสำนักก่อน และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะประชาธิปไตยมากขึ้นการเล่นสงกรานต์สาดน้ำมันก็ถูกขยายไปสู่ประชาชนทั่วไป มันก็เลยเริ่มมีเทศกาลเปลี่ยนแบบประเพณีเป็นคำว่าเทศกาลเทศกาลสงกรานต์มากขึ้นเทศกาลคือ สิ่งที่ประชาชนทุกคนเล่นได้หมดนะคะสนุกสนานได้หมด แต่ถ้าเป็นประเพณีเป็น traditional เนี่ย อาจจะมีเฉพาะในราชสำนักเท่านั้นประเพณีก็ยังถูกแบ่งเป็นประเพณีในราชสำนักกับประเพณีของรัฐบาลแล้วก็ประเพณีของประชาชนทั่วไปอันนี้ขยายความสักนิดหนึ่งนะคะท่านจะได้เข้าใจว่า ประเพณีที่ ราชสำนักนั้นก็มีสืบนะเรื่องยาวนานมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มายาวนานมากทีนี้ปรับเปลี่ยนมาสู่ประชาชนเนี่ยมาเป็นเทศกาลต่างๆอาจจะเป็นเพราะเรามีการเปลี่ยนแปลงการปกครองความเป็นประชาธิปไตยของคนไทยนี่แหละค่ะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมการเล่นสาดน้ำอันนี้ขอตอบคำถามหรือขยายความ ในสิ่งที่ท่านอยากรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะแต่ที่สงกรานต์เนี่ยถามว่าเกิดขึ้นที่ไหนก่อนและถ้าเกิดเขมรจะมาขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเนี่ย เขมรเนี่ยอ้างอิงอะไรอย่างไร ดิฉันเคยพูดไปแล้วนะคะว่าประเพณีหลายๆประเพณีวัฒนธรรมหลายๆวัฒนธรรม หรือแม้แต่ cultural ทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นมวยไทยไม่ว่าจะเป็น นวดไทยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ สงกรานต์เนี่ยก็ตามเนี่ยมันน่าจะถูกขึ้นทะเบียน เป็นมรดกโลกร่วมกันนะคะเขาเรียกเป็นมรดกร่วม มรดกโลกร่วมในเอเชียหรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าเรามีวัฒนธรรมนี้หรือประเพณีคล้ายๆกันในหลายๆประเทศเพียงแต่ว่ามันจะเกิดก่อนตรงไหนอย่างไรใครเป็นผู้ริเริ่มเนี่ยอันนี้มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ มันแผ่ขยายไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรไทยพม่าเวียดนาม ใน5ประเทศ 4-5 ประเทศตรงนี้เนี่ยมีเรื่องของประเพณีสงกรานต์หรือว่าทำเล่นสาดน้ำเนี่ยมาไล่ๆกันใกล้เคียงกันมันเป็นการถ่ายเททางวัฒนธรรม เป็นการ cross culture กันนะคะถ่ายเททางวัฒนธรรมกันในพื้นที่นี้เมื่อเรายังไม่ได้แบ่งกันเป็นประเทศฉะนั้นมันเจาะจงไปไม่ได้ว่าประเทศไหนเป็นประเทศแรกที่ ก่อกำเนิดประเพณีสงกรานต์เราน่าจะเกิดขึ้นกันพร้อมๆกันในพื้นที่ต่างๆและก็เป็นวัฒนธรรมร่วมนะคะถ้าจะขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็น่าจะเป็นมรดกโลกเป็นทางวัฒนธรรมร่วมเพราะว่าสงกรานต์นั้นเนี่ย รับอิทธิพลมาจากอินเดียแล้วก็มาพร้อมกับศาสนาพราหมณ์หรือลัทธิพราหมณ์นะคะในอดีต แล้วก็ขยับขยายขึ้นกลายเป็นฮินดูหรือพราหมณ์ใหม่ในปัจจุบันการคลี่คลายหรือการตีคู่กันมาพุทธกับพราหมณ์เนี่ย เป็นเพราะว่าสงกรานต์นั้นคือวันขึ้นปีใหม่ในอดีตเขมรก็ใช้วันขึ้นปีใหม่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เหมือนเราลาวก็เช่นเดียวกันนะคะ พม่าอาจจะเปลี่ยนแปลงมากมากกว่าคนอื่นเพราะว่ามี ระบบการปกครองแบบ เผด็จการแล้วก็มีเป็นคอมมิวนิสต์บ้างอะไรบ้างเป็นเผด็จการบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วก็มีหลายวัฒนธรรมในพม่าพม่าอาจจะไม่คมชัดเท่ากับลาวเขมรไทยนะคะว่าสงกรานต์นั้นขึ้นปีใหม่กัมพูชาในอดีตก็ใช้ช่วงเทศกาลสงกรานต์เหมือนเราค่ะลาวก็เช่นเดียวกันเพราะว่าสงกรานต์นั้น ถ้าจะย้อนไป ในเอเชียอาคเนย์เนี่ยเราใช้การนับวันเดือนปีเนี่ย สองระบบ นะคะซึ่งก็คล้ายกันเขมรก็เช่นเดียวกันลาวก็เช่นเดียวกันสองระบบในที่นี้หมายถึงว่าเรามีการนับวันเดือนปีตามพราหมณ์นะคะตามพราหมณ์ลัทธิพราหมณ์เนี่ยสองระบบระบบแรกเราเรียกว่าระบบการนับจากทางจันทรคติ กับระบบที่สองก็คือระบบทางสุริยคติเป็นที่นิยมมากกว่านั้นก็น่าจะเป็นจันทรคตินะคะเพราะว่าการนับวันเดือนปีหรือวันขึ้นปีใหม่เนี่ยระบบทางจันทรคติสืบเนื่องมาจากคติความเชื่อทางพุทธศาสนา กับพราหมณ์ในอดีตที่ตีคู่กันว่าวันขึ้นปีใหม่นั้นก็คือเดือนอ้าย ขึ้นหนึ่งค่ำ อันนี้ นับจากทางจันทรคติก็จะสอดคล้องกับระบบที่เราเรียกนักกษัตริย์นะคะสอดคล้องกับระบบนักกษัตริย์ก็คือ12ราศี เช่นวันเพ็ญเดือน3อันนี้ระบบจันทรคตินะคะก็คือวันมาฆบูชา วันวิสาขะก็คือวันขึ้น15ค่ำเดือน6เพราะว่าคำว่าวิสาขะนั้นแปลว่า6นะคะเดือน6การนับที่มีข้างขึ้นข้างแรมตามระบบของการเคลื่อนของดวงจันทร์ นะคะดวงจันทร์นั้นก็จะหันเข้าสู่โลกเนี่ย24ชั่วโมงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยใน24ชั่วโมงเนี่ยดวงจันทร์ก็จะมีการหันเข้าโลกใกล้โลกไกลโลกแล้วก็มี สอดคล้องกับระบบน้ำขึ้นน้ำลงทำให้เรามีคำว่าข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เดือนมืดเดือนสว่าง ก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยหรือคนในเอเชียคนในอินเดียในเอเชียอาคเนย์เนี่ยมาตลอดเวลาเราก็จะดูดวงจันทร์ดูน้ำนะคะมันจะผูกเชื่อมโยงไปกับวิถีชีวิตเกษตรกร วิถีชีวิตของสัตว์โลกนะคะแม้แต่การจะรับประทานหอยอย่างนี้เป็นต้นนะหอยโข่งเนี่ยหอยขมเนี่ยแกงหอยขมของเราเนี่ยเขาก็จะต้องดูว่าจะขึ้นจะแรมจะไปเก็บหอยขมมารับประทานเนี่ยไม่ควรจะไปเก็บช่วงไหนอย่างไรเพราะว่าหอยมันกำลังวางไข่มันจะไม่อร่อยเพราะมันจะมีตัวอ่อนอยู่ในตัวของมันแต่ถ้ามันฤดูที่มันไม่วางไข่ก็จะไปเก็บมาแกง เรียกแกงหอยขมนะคะอันนี้ก็เชื่อมโยง แบบคร่าวๆสั้นๆให้ท่านเห็นภาพว่า วิถีชีวิตเหล่านี้ถูกกำหนดเข้าถูกวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของคนไทยคนในเอเชียด้วย อันนั้นก็คือการนับนะคะระบบจันทรคติส่วนระบบสุริยคติก็นับตามการโคจรของดวงอาทิตย์ นะนับโดยใช้อินเดียนะอันนี้รับอิทธิพลมาจากอินเดียตรงๆเลยก็คือแต่ละเดือนนั้นพระอาทิตย์ก็จะเคลื่อนนะคะไปในแต่ละราศีมันก็จะทำให้มีคำว่า12ราศี12นักษัตรนะคะ ปีใหม่นั้นก็คือช่วงที่ผู้จัดเคยคุยให้ฟังแล้วหรือว่าท่านได้ยินได้ฟังมาหลายๆข้อมูลว่าเป็นการเคลื่อนของดวงอาทิตย์นะคะคำว่าสงกรานต์เนี่ยนะคะสงกรานติเนี่ยมาจากภาษา สันสกฤตนะคะ ใช้เขาเรียกว่า ภาษาสันสกฤตนั้นคำสังคราตินะคะสังกรานติสังกรานติออกเสียงว่าสังกรานติแปลว่าการคติคือการจากไปของดวงอาทิตย์ความหมายจริงๆของคำว่าสังกรานติเนี่ยนะคะหรือดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆจะอาจจะกำลังเคลื่อนออกจากราศีหนึ่งไปสู่อีกราศีหนึ่งอันนี้ก็ ท่านก็คงเข้าใจว่าตรุษสงกรานต์เนี่ยคำว่าตรุษเนี่ยรากศัพท์ก็มาจากสันสกฤตเช่นเดียวกันนะคะแปลว่าหมายถึงการตัดหรือการตรุษสงกรานต์ก็หมายถึงการที่เคลื่อนหรือตัดย้ายดวงอาทิตย์นะคะจากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่งนั่นเองดังนั้นคำว่าราศีอีกนะคะโอ้ก็จะเชื่อมโยงไปถึงคำว่าราศีอีกคำว่าราศีก็หมายถึงการแบ่งขอบฟ้าออกเป็นช่องช่อง12ช่อง ขอบฟ้าเอาทำไมแบ่งเป็น12ช่องก็แบ่งตามการเคลื่อนของโลกของเรารอบดวงอาทิตย์นั่นเองก็จะแบ่งขอบฟ้า1รอบเนี่ยออกเป็น12ช่องเท่าๆกันแต่ละช่องก็จะมีดาวจักรราศี ครองอยู่ในแต่ละช่องนะคะโดยพระอาทิตย์จะอยู่ช่องละ30วันอันนี้เป็นการ ประทับอยู่ของดวงอาทิตย์ใน1เดือนนั่นเองในรอบ1เดือน แล้วจะเคลื่อนย้าย ไปเรื่อยๆทั้งปีจนครบ12ช่องหรือ12เดือนก็จะครบ1ปีพอดีพระอาทิตย์ย้ายราศีเป็นประจำทุกเดือนนะคะอันนี้การระบบสุริยคติการนับตามสุริยคตินะคะแต่ละเดือนพระอาทิตย์ก็จะเข้าไปอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งแล้วก็จะเรียก ราศีนั้น ในช่วงเวลานั้นสงกรานต์ของราศีก็เช่นเมื่อพระอาทิตย์ย้ายจาก ราศีมังกรเข้าสู่ เราก็จะเรียกจากราศีมังกรเดือนมกราคมเนี่ยนะคะเราจะเรียกมกรสังกรานตินี่ออกเสียงแบบสันสกฤตนะคะมกรสังกรานติก็คือการเคลื่อนของดวงอาทิตย์ สงกรานต์นี้ไม่ได้ใช้ในเพราะช่วงเวลาวันสงกรานต์อย่างเดียวนะคะในทางระบบสุริยคตินั้นจะเรียกทุกเดือนเลยว่าสังกรานตินะคะมกรสังกรานติเมษนะสังกรานติอย่างเงี้ยนะคะเมษสังกรานติ เป็นต้นอันนี้ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ ในช่วงเวลาโดยนิยมเรียกว่ามหาสงกรานต์นะคะสำหรับคนไทยอันนี้สำหรับคนไทยแล้วก็วัฒนธรรมอื่นๆในอุษาคเนย์อุษาคเนย์ก็คือเอเชียตอนใต้ของเราเนี่ยนะคะ จีนตั้งแต่จีนไม่ได้แบ่งประเทศนะคะตั้งแต่จีนตอนใต้ลงมาจนถึงสุด เขตปลายแหลมมาลายูเลยก็ถือว่า เราเรียกบริเวณนี้ว่าอุษาคเนย์นะคะเขาก็จะนับเอาสงกรานต์ปีใหม่เนี่ยเหมือนกันก็คือการเคลื่อนพระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีเมษจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษเรียกว่าเมษสังกรานตินะคะหรือว่าวันมหาสงกรานต์นั่นเองอันนี้บรรดานักปราชญ์ทั้งหลายก็กำหนดนะคะว่าวันมหาสงกรานต์นั้นเป็นจุดเริ่มต้นหรือการแบ่งปี สุริยวิถีนะคะเรียกว่าสุริยวิถีเป็นเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้าถือเอาวันที่มีกลางคืนกับกลางวันเนี่ยมีระยะเวลาเท่ากัน เรียกว่าจุดราตรีเสมอภาค นะคะหรือ วิสุวัตท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้นะคะวิสุวัต จุดราตรีเสมอภาคอันนี้ก็เป็นความรู้ ที่มาจากอินเดียล้วนๆนะคะ Made in India ล้วนๆเลยรับเอาสิ่งเหล่านี้มาจากอินเดียก็ทำให้ ถามว่าสงกรานต์นะคะเขมรจะมาขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก นั้นถูกต้องไหมก็ถ้าจะขึ้นฉันก็บอกว่าต้องอย่าไปโทษเขมรเลยค่ะต้องโทษยูเนสโกนะคะเพราะอันนี้ความเห็นส่วนตัวของผู้จัดนะคะว่ายูเนสโกเองก็ต้องใช้วิจารณญาณค่ะ หรือสืบค้นวิเคราะห์ดูว่ามันควรจะเป็นวัฒนธรรมร่วมในเอเชียอุษาคเนย์นี้ไหมหรือเขมรจะไปยึดเอาเป็นมรดกโลกของตัวเองเพียงชาติเดียวก็คงจะไม่ถูกต้องนักอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ส่วนจะไปโทษเขมรก็ไม่ถูกจะโทษไทยเราก็ไม่ได้เพราะเราไทยเองเราก็พยายามจะขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในหลายๆสิ่งแล้วอีกหลายๆสิ่งนะคะอีกหลายๆเทศกาลอีกหลายๆสถานที่ที่เรากำลังขอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกต้องติดตามกันต่อไปจะโทษใครไม่ได้นะคะต้องโทษผู้ให้รางวัลนะคะหรือผู้ที่ให้เขาเรียกขึ้นทะเบียนสิ่งนี้ก็คือยูเนสโกคราวหน้าหลังสงกรานต์ผู้จัดจะมาตอบส่วนอื่นๆที่เหลือที่เกี่ยวข้องกับยูเนสโกยูเนสโกนี่แหละค่ะสำคัญที่สุดเป็นหน่วยงานมาจากไหนอย่างไรแล้วทำไมถึงมามีสิทธิ์ให้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกประเทศนั้นประเทศนี้ ในทวีปนั้นทวีปนี้ ได้อย่างไรอันนี้น่าสนใจมากกว่านะคะผู้จัดทิ้งท้ายไว้ตรงนี้ติดตามรายการเลียบพระนครได้ใหม่ในคราวต่อไปนะคะจะมาเฉลยในเรื่องของยูเนสโกให้รางวัลแล้วจะให้รางวัล มวยไทยได้อย่างไรนวดไทยได้อย่างไรโนราของเราได้อย่างไรแล้วก็ล่าสุดวันสงกรานต์ของเรานั้นได้มาเพราะอะไรอย่างไรยูเนสโกมีเงื่อนไขมีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามรายการเลียบพระนครในตอนต่อไปนะคะวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรัตน์กลินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ